สบายดีเด้อเนาะสบายดีเบิดสุผู้สุคนสบายดีตอนเช้าพี่น้อง มื้อนี้ก็ ตื่นมาตอนเช้าเนาะเดี๋ยวสวรรค์สิพามาเลาะเบิ่งบรรยากาศอยู่ในสวนหลัง ฝนตกเมื่อคืนนี้ฝนตกถือว่าหนักเติบเด้พี่น้องมันเป็นยามแล้งเนาะดินมันแห้งแต่ว่ามันเฮาตื่นมาน่ะสวรรค์บ่คิดว่าฝนสิแห้งปานนี้น้ำยังหงอยู่เลยเนาะแถวสวนนี่นะน้ำท่วม แล้วก็น้ำอยู่ไร่นาทางหลังหนองก็ อั่งเต็มอยู่เนาะฝนตกยามแล้งจ้าฝนหลงฤดู เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งเนาะไปะ เทิงฟ้านะครึ้มๆเนาะเมื่อคืนนี้อ้าวอ้าวมันร้อนแบบว่า มันอ้าวนะนะเอาแท้เอาว่า นี่ ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงกว่ากำลังสิฮอดเจ็ดโมงเนาะ มันก็แบบตะเว็นยังบ่ขึ้นยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่มึงแนะนำอ่าง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ไร่นาลุ่มหนอง มื้อนี้วันอาทิตย์เด้พี่น้องตลาดว่าสิเมือตลาดมันหักอันนั้น สวัสดีค่ะ คุณไข่หรือยังคะ สบายดี มื้อนี้มันหิวพี่น้อง เนาะ บ้านสวรรค์ฝนตกเด้อเนาะแถวใดตกแหน่พี่น้องเม่นมาเว้าสู่กันฟังหน่อยดู ปอดเบิ่งนี่ น้ำอันลุ่มไร่นาลุ่มอันนี้นะ อันนี้มันเป็นไร่นาลุ่มหนองเนาะแต่คือปกตินะน้ำหนองมัน มันซึมลงมาเด้ทุกคนเนาะน้ำมันก็แบบไร่นานะสุ่มตลอดเลยบนนี้พอฝนตกเลย น้ำเต็มไร่นาเลย ก็บ่ถึงขั้นว่าเต็มแต่ความหมายว่าอ่างหั้นนะเนาะ ปาด ฝนตกจนน้ำนองฝนตกห้ำดอกบักม่วงเนาะ ส่องลงมาทงนาบัดนี้นะแป้นเอิดเติดเนาะบ่ว่าสิเป็นข้าวโพดบ่ว่าสิเป็นแตงโมคือปิด แล้วเบิดแล้ว ยังเหลือแต่ผักกะหล่ำนี่แหละในสวนทันได้ฮอดเก็บอยู่ เบิ่งแหน่พี่น้อง ทุกคนดูนี่สิ น้ำเต็มขุมเลย <laughs> มะข้าวโพดกับต้นมันก็บ่ยังแล้วเพราะว่าตัดให้งัวเนาะ แตงโมเขาเจ้าก็ปิดเบิดแล้วหน่วยมัน เบิ่งแหน่ น้ำเต็มเลยแถวคุ้มเนาะ ไปะเดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งสวนเลย บรรยากาศหลังฝนตกนี่มันสดชื่นอีหลีเด้ มันยังครึมๆอยู่เฮาแนมไปยังแบบยังเป็นหมอกอยู่เนาะนี่ อันนี้น้ำตามคูมัน ฝนตกจั่งซี้ก็ดีเนาะ มันสิได้หดทาง มื้อนี้ก็สิบ่ค่อยมีฝุ่นปานใด แล้วมันก็มาล้างอันขี้ฝุ่นตามต้นไม้ใบหญ้า มันก็สิเฮ็ดให้หมากม่วงเราจับหลายขึ้นเด้พี่น้องเนาะ ถ้าฝนตกยามนี้นะนี่ เดี๋ยวก็มีแมงขี้ไห่ออกแล้วบัดนี้ อันนี้หมากถั่วปลูกใหม่ ผักกะหล่ำก็ยังทันได้แบบกำลังเริ่มห่อ เบิ่งแหน่ อันนี้ปลูกเองเด้อทุกคนนี่ เคยเห็นบ่เนาะ อันนี้คือสดๆจากสวนเลยนะจ๊ะ มันกำลังห่อแล้วใกล้สิแบบว่าเก็บไปกินได้ นี่ อ่อนซ้อน หากปลูกเองเนี่ยมันคั่วยาก มันบ่งเขาเนาะ บ่งมันเข้าไปกินอยู่จอมันพุ่นออกมา ผู้ใดคั่วเป็นก็ได้ขายเนาะ เบิ่งแนะนำถ่วม <laughs> มันเป็นยามแล้งเนาะ มันแบบ ดินมันแห้งหั้นนะ บอกง่ายๆก็คันเห็นน้ำอ่างขนาดนี้นะ ถือว่ามันตกหนักเติบ แต่ว่าขอนสิแจ้งนะได้ยินอยู่เสียงฟ้าแตกเนาะ ฟ้าฮ้อง เบิดในสวนนี่สีเขียวๆยังเหลือแต่หมากข้าวโพดลุงไข่ แต่ว่าที่ปลูกพร้อมกันนะเราก็ได้ต้มแล้วแหละเนาะ ยังอยู่ไหนาเดียวนี่แหละ เพราะว่าแต่กี้ปลูกพร้อมกัน แล้วบัดทีนี้ของเรามันเป็นดวงเนาะ เราก็เลยได้ใส่มะข้าวโพดแหล่แบบประแพง ผู้ใดที่อยากกินก็รอลุ้นต่อไป มันบ่ทันได้เริ่มเหน็บผักซ้ำ คั่วยากเนาะ นี่ข้าวโพดจ้า อันนั้นเป็นต้นโออิชิพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นบักอือเนาะ บ้านเฮาเอิ้นบักอือหรือว่าฝักทอง ปลูกเองเด้อ อุ้ยเล็บถึกหมดละ <laughs> อุ้ยแต่ว่าอันหลายหมากอยู่เด้พี่น้องกองคืนๆอยู่ บ่ฮู้ว่ามันสิมันบ่ มันในพี่หน่วยบักใหญ่ นี่ อันนี้เป็นของสวรรค์เองเนาะ ของเขาอีแม่ วังก่อนน่ะเอาผักสลัดมาปลูกจือบ่ ว่าถ่ายคลิปปลูกอันผักสลัดผักกาดแก้วกับบ่าวแป๊บแล้วพอดีอ่างน้ำแตกใส่เบิ่งแหน่มันเหลืออยู่ต้นเดียว อันนี้เป็นบักเพชรเนาะหรือว่าพริก พริกเขียวนะแม่ก็ปลูกอยู่สามสี่ต้นพอได้กิน อันนี้โออิชิจ้าเนาะ เอาไปใส่ต้มไก่หรือแกงหน่อไม้ก็นัวคือกัน <laughs> จ้าเอ หันมาทางไหนาบักข้าวโพดที่แบบว่า เคยเป็นป่าเคยแบบเขียวงามอุ้มทุ่มเนาะ มื้อนี้เบิดไปแล้ว เหลือมาเหยกมาหยาก อันนี้คือมัน เหลือแต่ตัวอีแม่แล้วเอาต้นมันมาแซมเนาะ ยังแต่พอได้กิน ที่แบบมันเขียวห่างๆแบบสวรรค์ให้เบิ่งเมื่อคืนนี่แหละ มันบ่ค่อยมีแขวเนาะ บ่ค่อยมีใน นี่ เบิดแล้ว ขายเบิดเนาะ แต่ก็ยังอัน บ่ได้ถามอีแม่ว่าเงินขายมะข้าวโพดแล้วได้จักบาทเนาะ เดี๋ยวสิมาสรุปสู่ฟังอยู่ เบิ่งแนะนำจนเต็มขุม แล้วก็สิลงใหม่อยู่แล้วว่า แต่ว่าลงแต่พอได้กินซื่อๆก็พอเนาะ เพราะว่ามันบ่มีฝุ่นแล้ว ถ้าเราเฮ็ดต่อก็ ต้องไปลงทุนเพิ่มก็คือไปซื้อฝุ่นขี้หมูเขาเจ้ามาใส่ อีแม่เราก็เลยแบบอยากปลูกแต่พอได้กินซื่อๆเพราะว่า มันใกล้สิลงนาแล้วเขาเจ้าก็ยังบ่ทันได้มีเวลาพักเด้พี่น้องเนาะ มันก็เดือนสองแล้ว แต่เป็นเดือนสามลาวแล้วเด้นี่ นี่ ถ้าขายหมักถั่วดินเนาะรุ่นต่อไปน้ำอังเลยแถวไหนา อันนี้ก็เป็นบวบเบ้ากีเนาะ ข้างมันอ่อน มันหุบอุบยุบลงใส่กันเบิดเลยบ่ได้เป็นคู่บ่ได้เป็นคองเลยเนาะ มันหนักเครือมัน แต่กี้เขาบ่คิดว่าเครือมันสิหลายปานนี้ป๊าดมีแต่หมากใหญ่ๆบวบนะ แต่เจแล้วก็ไปขายเลยเลยมื้อนี้แล้วเขาไปตลาด นี่ เห็นแล้วมันอ่อนซ้อนแต่ว่าบวบยามแล้งนี่มันหวานกว่ายามหน้าเด้ทุกคน เพราะว่ามันฝนบ่ได้ตกเนาะ นี่ บวบจ้าปลูกเอง ดกดกมันเป็นคูขอเลย เอาไปหนึ่งกินกับป่นกับแจ่วเนาะ แกงใส่หน่อไม้แกงใส่หยังก็แซ่บเพราะอีแม่ก็มีอยู่ผู้ กินบ่เปิดเพราะมันหวาน เบิดแล้วเนาะสวนแบบเริ่มเป็นแห้ง พอมื้อก่อนสวรรค์กับแม่ก็หื้อไปแล้วเนาะหัวผักบัว นี่ แล้วก็อีแม่เราก็จนเอาในผักกาดมาหว่านเนาะ มันก็เริ่ม สีเขียวเริ่มเบิดไปแล้ว เพราะว่าต้นหอมอิหยังเฮาก็แก่เบิดแล้วแต่ว่ามะเขือเขืออย่างนี้ยังอยู่ อันนี้เป็นดีเด้พี่น้อง มะเขือเขือน่ะได้ขายตลอด จนบ่มีหน่วยแดงพู้นแหละของอีแม่ <laughs> เพราะว่าเห็ดถุงละสิบบาทนะบากหลายๆ เบิดแล้วจ้า อันนี้เป็นดอกดาวเฮือง ดอกไม้ เบิ่งในน้ำอ่างในไหนานะ อันนี้น้ำฝนเด้บ่แม่นเฮาเปิดใส่ ก็เยอะไปอีกเนาะ พูน อากาศแบบสดชื่นมื้อนี้นะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางหน้าบ้าน ตื่นมาก็น้ำนองเลย จักว่าสวยๆมันสิลงมาอีกบ่จัก เบิ่งติบ่ได้เห็นตะเวนเด้ เนาะ แล้วก็แบบเย็นๆ ความรู้สึกก็คือฝนสิตกอีกนี่ สงสัยมันเป็นแบบพายุเนาะ ร้อนกับเย็นปะทะกันมันก็เลยเฮ็ดให้เกิดฝนมั้ง อันนี้นะมักพริกอีแม่เฒ่าเด้ทุกคน นี่ เบิ่งแหน่ อันนี้คือพริกนะจ๊ะกำลังเป็นเนาะ นี่ ทางนี้ก็แปลนแล้วแต่ก่อนมีป่าบักข้าวโพดปลารวยนี่เนาะเพราะว่าเราตัดขายเบิดแล้วป๊าดสะออนซอนบักอือแล้วเด้ คุหลูคุหลืออยู่บ่ได้มีแต่ลูกใหญ่ๆพู้ โอ้แมงภู่ ยังเหลือแต่ข้างหมักถั่ว ผลได้หำหัวผักอีแม่เฒ่าเสยเบิ่งแน่น้ำ น้ำหงเลย เดี๋ยวสิพามาเบิ่งหัวผักคุณยายเนาะ อันนี้นะคือผักเทียมเด้ทุกคน เนาะ กระเทียมนะแม่ เคยเห็นแต่อยู่ห้านอันนี้คือ เฮาจุเฮาปลูกเนาะ เป็นนั้นผักเทียมอีแม่เฒ่าเบิ่งในหัวมันพุลุพะโลอยู่ นี่เนมลงไปก็เห็นเลย มาเบิ่งหัวผักบัวบัดนี้เบิ่งในงะ ตากเทตากว่ามีแต่หัวใหญ่ๆพู้ เห็นแล้วอ่อนซ้อนบ่ พู้ อันนี้หอมหัวแดงนี่ของอีแม่เฒ่าจ้าอันนี้นั่นเป็นหัวเนาะของอีแม่บ่ได้ซ้ำนี่ซ้ำเด้ของแม่ซ้อนบ่ได้เป็นปานนี้ อันนี้ของเราน่ะมัน พู้ งาม เนาะ นี่ ดินมันบ่ได้ถมเลิกแต่มันเป็นมะงะอยู่ในเฮาแนมลงไปแล้วนี่ก็เห็นเลยพู้ มันตากออกเนาะแต่ว่ายังทันได้เก็บได้กู้อยู่ นี่ อิหยังที่ปลูกได้เราก็บ่ได้ซื้อเนาะ อันนี้เป็นหอมหัวแดงที่เราปลูกเอง นี่ ถ้าหอมหัวใหญ่ที่บ่ได้ปลูกก็ซื้ออยู่ แบบที่เขาเจ้าใส่ยำใส่หยังหั้นน่ะเนาะ พาเลาะสวนยามมื้อเช้าหลังฝนตกอากาศดีแรงเนาะ เบิดแล้วบักโมซอยนี้ก็เบิดแล้วเนาะเพิ่นเก็บไปเบิดแล้วเครือมันก็ยุบตายเบิดแล้วเดะ ตื่นเช้ามาก็พาทุกคนมาเลาะเบิ่งอากาศเช้าๆเนาะ แบบบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะ หลังฝนตกมันสดชื่นแรง น้ำก็หงเนาะ ทางหลังสวรรค์นี่มีน้ำหงเด้ทุกคนเนาะ พู้นแหละ สวยๆก็คือสิได้เห็นบ่าวแป๊บเนาะ เดี๋ยวเราสิไปถ่ายอัปเดตอาการสู่ฟัง เดี๋ยวสิเข้าบ้านเนาะ ตอนสวยไปนั่งหลิ้นอยู่ร้านพู้นแหละ มื้อนี้ก็สิสำบายแหน่ เพราะว่าบ่ขี้ฝุ่นปานใดดอก บ่ได้หดทางแหละ เพราะว่าฝนหดให้แล้วเนาะ มาฮอดนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาก่อนเด้อเนาะ ขอบใจเบิดซุผู้ซุคนที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสาววันเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ ไปแล้วสบายดี